รองนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2563 ค่ะฉลองปีที่ 29 ที่ยูเนสโกยกย่องเป็นเมืองมรดกโลกค่ะ นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะเป็นประธานในพิธีเปิดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2563 โดยได้มอบรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศขบวนแห่และเกียรติบัตรให้กับตัวแทนผู้นำขบวนที่ร่วมเดินโชว์ความงดงามย้อนความเป็นกรุงศรีอยุธยาค่ะและความรุ่งเรืองในยุคสมัยต่างๆจากหน่วยงานราชการและภาคเอกชน โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะได้จัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกขึ้นภายใต้วิถีใหม่ปลอดภัยโควิดด้วยการป้องกันคัดกรองเว้นระยะอย่างปลอดภัยคนไปเที่ยวงานค่ะต้องร่วมมือสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจไทยชนะกาดไม่ตกสำหรับการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะคะมีขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 ธันวาคมนี้ค่ะที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาภายใต้การกำกับดูแลของนายภานุ แย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ย้ำถึงการป้องกันอย่างเต็มที่เพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่ค่ะคือประชาชนคนไทยที่มาเที่ยวกันค่ะอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นโดยหลังจากการทำพิธีเปิดแล้วนะคะยังได้มีการเดินทางเยี่ยมชมร้านเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเดินชมบรรยากาศรอบงานชมการแสดงแสงสีเสียงอย่างตระการตาอีกด้วยค่ะ